สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สี่ ประตู Highlander เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์อัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้เป็น ตัวท็อปคือเกรด M นะครับ สีดำนะครับ ดูดุดันเลยนะฮะ ดูด้านหน้าตัวรถครับ ไฟหน้า นะครับ by แอล อี ดี Projector นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะครับ แนวตรงนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ เรียงกันมาเลยนะฮะ เป็น แอล อี ดี กระจังหน้า นะครับ สีเทานะครับ โครเมียมนะฮะ แล้วตัดดำนะครับ ด้านหน้าตัวรถ ตัวท็อปจะมีเซ็นเซอร์ทางหน้านะครับ สี่ จุด นะครับ แจ้งเตือนทางด้านหน้านะครับ ป้องกันการชนนะฮะ ด้านข้าง ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว เป็นลาย ทูโทนนะฮะ ด้านหน้าก็ดิสเบรก นะครับ ระบบสั่นสะเทือนก็คอยสปริงโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลง นะครับ ปีกนกสองชั้น นะครับ ด้านข้างจะแปะ นะครับ Highlander รถยกสูงขับสอง บันไดข้างครับ ใส่สีเทามาให้ มือจับนะครับ เป็นโครเมียม นะครับ ด้านหลังก็เป็นดัมเบรก นะครับ เป็นแหนบเหนือเพลานะครับ สามแผ่น ดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายฝั่งมุมด้านล่างฝากระบะนะครับ ท้ายกระบะก็จะเป็น M นะครับ ท็อปสุด นะครับ ด้านซ้ายก็ Isuzu D-Max มีกล้องถอยจอด นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ ติดมาให้ทางด้านกันชนท้ายนะครับ อีกสี่จุด เซ็นเซอร์ด้านหลังก็นะครับ ป้องกันการชนนะครับ ถอยจอดนะครับ แล้วก็ แจ้งเตือนนะครับ เวลาเราออกจากมุมอับนะครับ อาร์ ซี ที เอ ก็มีมาให้นะครับ พามาชมทางด้านในนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถสั่งสตาร์ทรถยนต์ด้วยรีโมทนะครับ จากภายนอกตัวรถได้เลยนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ทางด้านฝั่งคนขับ แปด ทิศทาง อันนี้คือภายในนะครับ มีระบบล็อกความเร็ว นี่ มัลติฟังก์ชัน จอหน้ารถ เก้า นิ้วนะครับ มีระบบนำทางติดตั้งมาให้นะครับ เชื่อมต่อแบบไร้สายได้ Apple CarPlay Android Auto ได้ครบหมดเลย อ่า เป็นแยกซ้ายขวานะครับ มีอัตโนมัติให้ด้วย เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นะครับ พร้อม Litronic นะครับ สามารถ turn เกียร์ธรรมดาได้นะครับ โดยดึงเข้ามาหาตัวนะครับ นี่ จะมีบวกลบให้ คอนโซลด้านหน้านะครับ ตกแต่งสีดำนะครับ เดินด้ายสีเงิน เบาะ เป็นเบาะหนังนะครับ มี Coolmax ให้ด้วยนะครับ Coolmax ก็คือลดการสะสมความร้อนนะครับ ในกรณีที่เราจอดรถตากแดดนะครับ นานๆนะครับ เบาะก็จะไม่สะสมความร้อนนะครับ ไฟหน้านะครับ มีแบบเปิดออโต้ให้ด้วย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็มีแบบออโต้นะครับให้ด้วย มาดูทางด้านหลังนี่ครับ แผงประตู มีที่จับขึ้นรถนะครับ มีแอร์หลัง ให้ผู้โดยสารนะครับ ตอนหลังด้วยนะครับ มีช่องชาร์จแบตนะครับ เสียบชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ นี่เบาะหนัง นั่งสบายครับ ไม่ปวดหลังนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารกว้างมากนะครับ รุ่นนี้เป็นหลังคานะครับ สีเงินนะครับ มีลำโพงนะครับ ทั้งหมด แปด ลำโพงนะครับ สวยงามครับ Highlander สี่ประตู เกรด M นะครับ สีดำนะครับ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ สนใจสอบถามครับ สวัสดีครับ